ส้มแอคเร็ว
ลอยลอยไปไหนแล้ววะ หายใจไม่ออก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเรามีกิจกรรมกัน
รับธง
รับธงแบบ รับธงแบบรับธง วันนี้เรามี Freshie Day ใช่ไหม ใช่ Freshie Day วันรับธงคณะนะคะ เป็นวันอะไรอะ
วันพุธ
วันที่ 21 สิงหาคม
21 รับทำไม
เราทำไม
กิจกรรมของเฟรชชี่โหเจ็ด
ใช่ เป็นกิจกรรมของน้องปีหนึ่งที่ต้องทำทุกปี
ปีแรกด้วย
หรอ
ปีที่แล้วไม่มี
อุ้ยอุ้ยพิเศษ พิเศษ นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูงาน
One day ไง
One day อะไรอ่ะ
One day trip or tour สะพานใหม่
ทุกไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราต้องไปเรียนหนังสือก่อนนะคะ ไปกันนะคะ ไปค่ะ ล่าท้าผีปะ โอ้โห แล้วแบบดูกล้อง โอ้โห เย้ สวยจัง ตอนนี้นะคะเป็นเวลา8:38เรามีเรียนตอน8:30นะคะอาจารย์รอเช็คชื่อนักศึกษาอยู่ อาจารย์ให้เวลานักศึกษานะคะ อาจารย์ก็เลย ยังไม่มาตอนนี้ แต่ว่า อีก sec หนึ่งของเขามาแล้ว เราเข้าห้องดีกว่าค่ะ เพื่อนเรายังไม่มาเลย เราไปดูกันว่าในห้องมีใครมาแล้วบ้าง คือตอนนี้น่าจะยังไม่ตื่นกัน ไปดูกันค่ะว่าในห้องมีใครมาบ้าง เฮ้ ทำไม เราเรียนกี่โมงคะทำไมมากันแค่นี้เอ่ย คุณวาย ไฟคืออันไหนอะ อันนี้เปล่า ทำไมแบบ คือเราเรียน8:30แต่ว่า อาจารย์ยังไม่เช็คชื่อไงล่ะ มันก็เลย ยังไม่มีใครมา ใช่ นี่ เฮ้ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าวันนี้เรามีงานอะไร
อ่าน
นี่ไง
ให้ธงเหลือ
รับธงรับธงรับธงครับ นี่เสื้อเฟชชี่ปีนี้ มันดู สวยไงอะไรอะ มันสวยมากก็เราจะไปสะพานใหม่ตอน เขาเช็คชื่อ 12:30 ออกเดินทางบ่ายโมงนะคะ แล้วก็ วันนี้เราน่าจะไปแค่ เชียร์เพราะเราอยู่ stand ใช่ แต่ว่าคนที่เป็น lead น่าจะไปก่อนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน อีกอย่างเราไม่เคยไป สะพานใหม่ มันเป็นอีกวิทยาเขตหนึ่งของมหาวิทยาลัยเรานะคะ มันมีสองวิทยาลัย สองวิทยาเขต อะไรวิทยาลัยอะไรสองวิทยาเขต มีวิทยาเขตรังสิตแล้วก็วิทยาเขตสะพานใหม่นะคะ วันนี้เราต้องไปสะพานใหม่ ไปร่วมกิจกรรมกัน ใช่ ก็ตามนั้นละค่ะ ไปดูกัน เดี๋ยวไปเรียนก่อนละ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเรียนวิชาที่สองของเราแล้ว วิชานี้เป็นวิชาปฐมพยาบาลนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลัง present กันอยู่ เพราะว่า อาทิตย์นี้เนี่ยอาจารย์ให้เรา present งาน จากที่ทำอาทิตย์ที่แล้ว เพื่อนๆก็กำลังไป present เดี๋ยวถ้าหลังจากคาบนี้ไปแล้ว เราก็จะไปเช็คชื่อกันแล้วก็ไป เอ๊ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คชื่อกันแล้วก็ ไปที่วิทยาเขตสะพานใหม่ เพื่อที่จะไป Freshie Day กันค่ะ ตัวตึงตัวตึง ตัวตึง เอาไปคนเดียวเลย เก่งจัด ไปคนเดียวเลยเหรอ ฮะ ลอยลอยไปไหนแล้วอะ ลอยไปแล้ว อันนี้ตั้งใจ อันนี้ตั้งใจ คนนี้เครียด อันนี้เครียด อันนี้ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน นี่ อันนี้เศร้าซึม เฮ้ยอันนี้เก่ง อันนี้เก่ง อันนี้เครียดอีกแล้ว เครียดอีกแล้ว นี่ตอนนี้เราเลิกเรียนไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ออมนะคะ Energy Boost Boost อุ้ยเราไปรถคันนั้นหรือเปล่าคันนั้น
กำลังจะไปกินข้าวค่ะ
ไม่ใช่เราไป
ไม่ค่ะ เราไปค่ะสุดท้าย
ไม่ใช่ เราไปรถมอ
เอาอันนั้นก็รถมอจ้างไง
รถมอ
ใช่เหรอ อุ้ยดีว่ะ
มอจ้าง
อุ้ยดีว่ะ
รถมอ รถบัสมอ มันมีแค่ไอตัวที่เราไปวัดมา มันมีแค่แบบนั้น อันเนี้ยน่าจะเขาจ้างมาหรือเปล่า
ใช่ เรากำลังจะไป
รถพัดลมนะคะไม่ใช่รถแอร์
กินข้าวกันที่โรงอาหารตึกหนึ่งนะคะ เพราะว่า
คิดว่าน่าจะเป็น
เราต้องเตรียมตัวกันก่อนที่จะไป
แอร์แหละ ร้อนขนาดเนี้ยออกพัดลมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเพราะว่าอะไรไม่ได้ไง
จะไปงานครับ ไฟพูดอะไรหน่อย
พูดอะไรหน่อย
ขอบคุณ
อะไรหน่อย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 
พูดอะไรหน่อย
ตอนเนี้ยรีบๆค่ะ
เย้ตอนนี้เรากำลังรอเช็คชื่ออยู่นะคะรอเพื่อนๆมากันให้มันครบๆเราจะได้เช็คชื่อแล้วก็ออกเดินทางกันสักทีอุ้ย
แปลกๆว่าน่ากลัว
โอ้โห save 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 ส้มด่วน
เซฟนะ ทำไมส้มไม่ตัดหน้ามาวะ
ไม่เคย
มันไม่คือเหรอ
ตัดแล้วปกติก็ตัดตลอดเพิ่งมาไม่ตัดนี่เอง หมอดูทักว่าให้เปิดหน้าผาก จะได้รับโชครับทรัพย์
เออ
รับทุกอย่างรับสิ่งดีๆ
หมอดูบอกงี้ทุกคนจริงเปิดหน้าผาก ฮวงจุ้ยดีทุกคน
เลย
มันหน้ามันจะ ตึง จะปึ้ง
ผมทำไมมันเป็นเงี้ย ในที่สุดเรา ก็ได้ไปสักทีค่ะตอนนี้เป็นเวลา
บ่ายโมง21
จริงๆเราต้องออก
บ่ายโมง
บ่ายโมง
มึงเขาไม่
รอ
แต่ว่า
ทักกู
นะไปค่ะ
ไม่ออก จะหลับแล้วค่ะเมื่อกี้แบบฟูบไปแล้วรอบนึง
มีสัญญาณแล้ว
อี
จะตอบแบบนี้สิ
ทำไมคะ
พูดค่ะพูดอะไรสักอย่าง
อยากกลับบ้านค่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวไข่มังกรที่วินจะพาไปกิน
หิวหิวข้าวหิวข้าว
บอกไข่ใหญ่
ไปค่ะไปกันเถอะ
ไปกัน
เจอกัน
ไปกันต่อ หนูจะตายแล้วค่ะ หนูจะตายหายใจไม่ออก2 ปอ หายใจไม่ออกจริง ไหนใครข้างหน้าว่าง เซมาใช้
คนแกล้งครับคนแกล้งคนแกล้ง
ตอนนี้ก็ เป็นการแสดงของลีดนะคะ
จบแล้วเหรอ ดูไม่ออกเลย
ลีดกำลังแสดงอยู่แต่ว่าจบไปแล้วเมื่อกี้เป็นคณะ ศิลปศาสตร์ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรอ่ะเชยปะ
โชว์พิเศษ
เชยเก่า
ไอ้ที่เราทำนี่
ถ้านิเทศเปิดอันแรกอ่ะ อันอื่นน่าจะกลัว
ตอนนี้ก็ถึง คนนี้นะคะเขาชอบทำร้ายหนูค่ะ ใครอีกคนที่บูลลี่หนูก็คือคนนี้ค่ะ กับคนนี้เขาสองคนชอบบูลลี่หนู
วิ จักรแล้เปียกปะ
คนนี้เขาก็ชอบบูลลี่หนูค่ะ
จักรแล้เปียกปะ
นี่อะไรน้อง
นี่นะคะ เมื่อกี้เขาถ่ายหนูค่ะ
ต้องถ่าย
ถ่ายอะไรอ่ะ เฮ้ยคนนี้เขาแกล้งหนูอีกแล้วค่ะ โอ๊ยไม่เห็นหน้าซูมเยอะเกิน
มึงได้เหรอ
นี่เลยค่ะ นี่หลักฐานชัดเจนว่าเขาแกล้งหนูอีกแล้ว
มีดาวเหรอ มีดาวเหรอ
ตลกเหรอคะ
ใช่ไหม คุยกับใครอ่ะ
แจ่มจำรัด เทคโนโลยีคอนเทนต์ดิจิทัล
เซ เซ
สีประจำคณะสีส้ม ตัวแทนรับ
ยังกำลังจะส่งโรงพยาบาล